ครับ เห็ดระโงกครับ นะครับ ซีเมนต์ นี่ครับ ดงมันเลยนะครับ ครับ เยอะมากครับ ดอก นี่ครับ ดอกสวยมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ ที่กำลังรับชม มื้อนี้นะครับ ผมกะสิพาพี่น้องมาหาเห็ดนะครับ แถวบ้าน ช่วงนี้เห็ดออกหลายครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมกะสิมาหาเบิ่งว่าสิได้อยู่บ่นะครับ สิได้พอแกงอยู่บ่ ผมก็บ่เคยหาคือกันครับเห็ด เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่าสิได้หลายส่ำใดนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ยังมืดอยู่ครับ เห็ดก็ช่วงนี้ก็ออกหลายๆ นะครับ คนก็มาหากันเยอะ เห็นรถจอดว่าแม่นมาเอาบุญพุ้นละครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่ามื้อนี้สิเจอเห็ดหลายอยู่บ่นะครับ เรามาเจอแล้วนะครับ ดอกแรกนะครับ นี่ครับ ไม่รู้เห็ดอะไรแต่จะเก็บไปก่อนนะครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้โห นี่ครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่เราก็จะเก็บไปก่อนนะครับ ไปคัดที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ โอ้โห ไม่รู้เห็ดอะไรครับ
เห็ดหิน เห็ดก่อ
เห็ดหน้าแหล่ โอ้โห เรามาเจอของดีครับ เร็วๆ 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 มาขุดเอาครับ ไข่เห็ดระโงกครับ
อุ้ย
นี่แหละครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วชี้ให้ดูนะครับ ชี้ให้เพื่อนๆ ดูนะครับ อ๋อ นะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดนะครับ เห็ดระโงกนี่
ไข่ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โห ดอกนี้นะครับ สวยจริงนะครับ ดอกสวยมากนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ เห็ดอะไรครับ หนึ่งดอกนะครับ โอ้โห เรามาเจออีกนะครับ ผมชอบมากนะครับ เห็ดแบบนี้นะ สีสันมันสวยงามจริงๆ นะครับ เห็ดผึ้งครับ ชิทาเกะนะครับ นี่ครับ ดงมันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เรามาเจอนะครับ ดงเห็ด
อย่าเพิ่งใส่กะต่า ตัดก่อน ป้าไว้ให้
นี่ครับ เยอะมากนะครับ ดอกสวย
พี่สาย
เยอะมากครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่เป็นเห็ดอะไรครับ โอ้โห เรามาเจอนะครับ เห็ดระโงกครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ เห็ดระโงกครับ ตัวนี้กินได้นะครับ 100% ชัวร์เลย นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ เรามาเจอนะครับ ไข่เห็ดนะครับ สิแม่นไข่เห็ดระโงกอยู่บ่ครับเนี่ย นี่นะครับ ผมว่า 100% ครับ เห็ดระโงก มาแล้วครับ มันนี่มาแล้ว นี่นะครับ อันนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่บ่ครับ เขาเอิ้นเห็ดหยัง ผมก็บ่จัก ผมก็ได้ยินเขาเว้า โอ้ หลายครับพี่น้อง เห็ดนี่ นี่ครับนี่ สะออนเห็ดอันนี้ ก็แม่นเห็ดหยัง นี่นะครับ จักเห็ดหยัง นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่ง เป้าหมายผมมื้อนี้นะครับเพื่อนๆ ผมสิมาหาเห็ดระโงกนะครับ คนก็หลายแฮงครับ ม่วนนะครับ ย่างในป่านี่บ่ต้องย้านหลงนะครับ มันเจอไข่เห็ดเลยครับนี่ เนี่ยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เห็ดก็ถือว่าออกหลายครับ บ่จักเห็ด นี่เก็บไปไว้ซะก่อนนะครับ เอาไปเลือกอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ มาลุ้นกันว่าเราสิได้เห็ดเต็มกะต่าอยู่บ่นะครับ เพราะว่าเห็นเขาลงไปแต่ละคนก็ได้หลายนะครับ เต็มกะต่าพอประมาณนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมมีหยังให้เบิ่งนะครับ สุดยอดอีหลีครับ Amazing นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ปานเขาวงกตครับพี่น้อง ที่มีช่องเดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามา สิมีทางแยกครับ แยกไปซ้าย นี่ แยกไปขวานะครับนี่ ผมได้ยินเสียงคนมานะครับ โอ้ นะครับ เฮาก็พอดีบังเอิญนะครับ มาเจอน้านัท เพิ่นก็มาหาเห็ดคือกันครับมื้อนี้ โอ้ น้านัทบ่ได้ไปตกปลาบ่ครับมื้อนี้
ไปไปไป
น้านัทเปลี่ยนอาชีพแล้วครับ <laughs> โอ้ เพิ่นก็กินของบ่มีเลือดคือกันต้น
เจ้าขาดบ่ได้แล้ว
นี่ครับ โอ้ หมู่ใหญ่เลยครับ โอ้ย บังเอิญอีหลีครับ มื้อนี้มาเจอกัน นี่ครับ เจออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ เจอเห็ด ผมชอบสีสันเห็ดชนิดนี้มาก นี่ครับ นี่งามเลย ผลงานของมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม สำหรับผลงานนะครับ หลายบ่ เต็มกะต่า อ๋อ โอ้โถ
หมุนไปละ
บรรยากาศนะครับ มาน้ำบุญคนก็ได้นะ โอ้ย ของมึงอะ เบิ่งครับ รถ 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 อ๋อ เต็มกะต่า
โอ้ย เต็มกะต่ากับเต็มถุงเลย
อ๋อ
มันบ่ซ้ำไปอยู่ซ้ำ
บ่ มาฮัดดู
อ๋อ
ทุกคนไปหมด
เห็ดระโงก
ป่า โอ้ ได้เห็ดเยอะจัง